สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ท่านเก่า เอฟ ซี ท่านใหม่หรือท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ครับวันนี้เราก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันกับพี่ๆ เอฟ ซี ทางช่องเรากันอีกเช่นเคยนะครับอ่าสนใจนะพี่นะติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง ได้เลยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับมาพบกับรายการแรกเลยนะครับ อ่ารายการที่หนึ่งนะครับอันนี้เราเป็นรายการที่หนึ่งนะครับอ่าเนื้อแตกลายงาเลยนะพี่นะ เนื้อแตกลายงาเลยนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นอกล่องนะครับ อกล่องดูยังไงนะครับ นี่ครับ จะมีเส้นอย่างนี้นะพี่นะ เป็นเส้นเนี่ย เส้นคู่นะครับ อ่า เป็นอกล่องนะครับ องค์องค์นี้นะครับ องค์นี้นี่ซุ้มซุ้มตามตำราเลยนะพี่เนาะอ่ามันจะโยตรงประมาณช่วงนี้ครับ ซุ้มจะโยนี่อ่าตามตำราเลยนะครับ องค์นี้นะ รายการที่หนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูเนื้อพระกันหน่อยเนาะ อ่านี่นี่พี่นะ ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ องค์นี้นะ ออกแบบสีมะขามเปียกอะครับ น้ำตาลอ่อนๆ อ่าใบหน้าชัดหน้า นี่เนื้อแตกลายงาเลยนะครับ องค์นี้ อ่าด้านข้างครับด้านข้าง อ่านี่มีเม็ดมวลสารด้วยครับ เป็นแดงๆนี่น่าจะเป็นพระกำแพงนะครับ อ่านี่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  มีเม็ดแร่เหล็กด้วยนะครับ เห็นไหมพี่นะ มันจะสะท้อนแสงนะเวลาเจอแสงมันจะเงาเงาหน่อย สีดำดำเงาเงานะครับ อ่า ครับรายการที่หนึ่งนะครับแปดร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สองครับ อืม เก่านะพี่นะเก่ามากเลยนะครับตรงนี้นะ อ่ามีแตกลายงาตรงซุ้มด้วยนะครับอ่าซุ้มแตกลายงานะซุ้มโยนะพี่นะ ซุ้มโยตามตำราเลยอ่าซุ้มโยตามตำราเลย พระเกศเอียงนิดนึงนะพี่นะเกศทะลุซุ้มเอียงนิดนึงนะพี่นะ อ่าเดี๋ยวดู มวลสารใกล้ๆกันหน่อยเนาะ อ่านี่นะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ แบบนี้นี่ เส้นฐานเส้นองค์พระนะครับ ชัดเจนเลยนะพี่นะ อ่า ซอกแขนนะครับ เขตทะลุซุ้ม อ่า อันนี้ อันนี้ขอบข้างครับ อันนี้ขอบข้างนะครับ อ่า นี่ขอบข้างครับ ขอบข้างนะพี่ สีดำๆนี่รู้สึกจะเป็นคราบลักนะ อ่า ดำๆเป็นคราบลักเลยนะพี่นะ อ่า มาดูด้านหลังกันนะครับ อ่า นี่ นี่เต็มเลยนะพี่นะ ลงรักเพื่อรักษาสภาพเนื้อพระเอาไว้นะพี่นะ อ่า เป็นการ เขาเรียกอะไร ถ้าพูดเหมือนอาหารก็เหมือนเป็นการถนอมอาหารนะพี่นะ ประมาณนั้นนะ แบบเป็นการรักษาให้อยู่ได้นานๆ ประมาณนั้นนะครับ อ่า รายการที่สองครับ แปดร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สามครับ องค์นี้นะพี่นะ เห็นกันชัดๆเลยนะ มีจะมีแร่ตะไบทองนะพี่นะ อ่า เป็นประกายสีทองเลยนะครับ อ่า นี่นี่ ชัดๆเลยนะพี่นะ นี่นี่ครับ อ่า เนื้อแห้งด้วยนะพี่นะ เนื้อองค์นี้แห้งเลยนะครับ เนื้อองค์นี้ อ่า ดูขอบกันหน่อยครับ ขอบมีรอยปีนะพี่นะ มีรอยปีเล็กน้อยนะครับ อ่า นี่ เม็ดมวลสารสีแดงเป็นพระกำแพงครับ เป็นมวลสารที่ท่านนะครับ ได้เสด็จไปที่กำแพงเพชรนะครับ แล้วท่านก็ได้เอาใส่ย่ามนะครับ กลับเอามาผสมใน การทำพระสมเด็จนะครับ อ่า เราจะไปกันแบบช้าๆเนาะ อ่า ไปกันแบบช้าๆนะ แบบอยากให้พี่ดูแบบรายละเอียด ทุกซอกทุกมุมของพระเลยนะครับ อ่า รายการที่สามครับ แปดร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สี่ครับ โอ้เนื้อองค์นี้จะออกแบบโซนตุ๊บตับเลยนะ เนื้อองค์นี้แบบ เหมือนขนมเขาเรียกอะไรนะ ขนมถั่วตัดหรืออะไรนะพี่ สมัยก่อนนะเนาะ อ่า นี่นะพี่นะ เนื้อจะแบบออกโซนแบบนี้เลยครับ องค์นี้ อ่า นี่นี่พี่ สวยๆเลยนะครับ เนื้อโซนแบบนี้นะ สวยเหมือนกันนะครับ อ่า ครับด้านข้างครับด้านข้างนะ นี่เม็ดเนื้อหามวลสารชัดเจน นี่ชัดอีกแล้วนะครับอ่านี่ สวยๆเลยนะพี่เนาะสวยๆเลยนะครับตรงนี้ อ่าดูด้านหลังกันนะครับ อ่านี่นะพี่นะ หลังจะเป็นเหมือนสังขยาเลยนะครับเขาเรียกว่าหลังสังขยานะครับแบบนี้นะ อ่าสวยๆเลยนะพี่เนาะสวยๆเลยนะครับแบบนี้เนาะ ครับรายการที่สี่ครับแปดร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่ห้าครับ อ่าตรงนี้แตกรายงานด้วยนะพี่นะแตกรายงานนะครับตรงนี้ นี่สวยๆเลยเนาะพี่เนาะสวยๆเลยนะครับอย่างนี้ เส้นฐานเส้น นะครับ คมๆเลยนะพี่เนาะลึกๆเลยนี่นี่ร่องแขนนะครับเส้นร่องแขนนะครับ อ่า นี่เกจจดซุ้มนะครับเกจจดซุ้มตรงนี้ อ่าดูขอบกันครับ นี่เม็ดเขียวๆนะครับน่าจะเป็นแร่รัตนชาตินะครับเม็ดเขียวๆสีครามนะครับ อ่าดูด้านหลังกันครับ อืมหลังข้างหลังสวยนะพี่นะ มีคราบเชื้อราให้เห็นกันด้วยนะครับ จะออกเป็นสีน้ำตาลนะแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าครับรายการที่ห้าครับแปดร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่หกครับ อ่านี่สวยๆเลยนะพี่เนาะสวยๆเลยนะครับ อ่าขออนุญาตซูมเนื้อผ้ากันเลยเนาะ อ่านี่นี่นี่ โอ้เนื้อสวยผิวสวยเลยนะพี่นะองค์นี้ ดูสมเด็จต้องดูที่เนื้อนะครับดูสมเด็จต้องดูที่เนื้อ อ่ามีเส้นใต้พระเพลาด้วยนะครับเขาเรียกว่าเส้นรองนั่งนะพี่นะคมชัดเลยเนาะนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม ถามว่าอยู่ตรงไหนนะนี่เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูอีกทีนะนี่นี่ประมาณตรงนี้นะอ่าลองสังเกตกันดูนะครับ นี่เป็นไงครับเพจกันนะครับอ่า อ่าดูขอบกันครับ อ่า นี่นี่สวยๆเลยนะพี่เนาะ เนื้อหามวลสารครบชัดเจน ด้านหลังครับ ด้านหลัง อือหือ ใครไวใครได้เนาะพี่เนาะ ใครไวใครได้นะครับ อ่า รายการที่หกครับ เอาไปแปดร้อยบาทครับ อันนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะครับ อ่า นี่เป็นรายการที่เจ็ดนะครับ อืม สวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเนื้อกันเลยนะครับ ซูมกันให้เห็นชัดๆไปเลยเนาะ องค์นี้สวยงามมากพี่ สวยงามมาก นี่มีเส้นใต้ฐานด้วยนะครับ ใต้ตักเขาเรียกเส้นใต้พระเพลานะครับ ใต้พระเพลา อ่า เห็นให้เห็นให้ชัดกันเลยนะครับ อ่า ดูด้านหลังกันนะครับ อ่า นี่นี่พี่ นี่นะ สวยๆแบบนี้เลยเนาะ สวยๆแบบนี้เลยเนาะ นี่นะ เม็ดขาวๆ อ่า รายการที่เจ็ด แปดร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่แปดครับ <coughs> อันนี้ด้านหลังครับ นี่ด้านข้างเนาะ อ่า เราให้ดูกันแบบยังไม่ลงกล้อง แล้วก็ให้ลงกล้องกันอีกทีนึง เราดูแบบภายนอกแล้วก็ดูภายในเลยนะครับ ดูครบจบเลยนะพี่นะ ดูครบจบเลย อ่า นี่ครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่านะพี่นะ เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับ ตรงนี้เกรดทะลุซุ้มเลยนะครับ อ่า ดูขอบข้างกันครับ อ่า นี่นี่นี่ นี่ครับ เม็ดขาวๆ เม็ดเขียวเม็ดแดง อ่า หามวลสารครบชัดเจน อ่า ครับด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ก็ถ้ามือสั่นๆ หรือว่าไม่ชัดยังไงนะพี่เนาะ รบกวนทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยเนาะ อ่า อ่ารายการที่แปดครับแปดร้อยบาทครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่เก้าครับ นี่น่าจะเป็นสมเด็จคู่นะครับ เป็นของกุบางหุ่นพรมนะครับ ตาปั๊มอย่างนี้น่าจะเป็นกุ กุใหม่นะพี่เนาะกุใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ ตาปั๊มแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาชมเนื้อกันเลยเนาะ ค่อยๆดูกันนะครับ อ่าสังเกตนะครับจะมีคราบนะพี่เนาะคราบกุเก่าๆนะครับคราบกุเก่าๆ อ่านี่นี่นี่ สมเด็จคู่เลยนะครับองค์นี้นะครับ อ่า หามาให้รับชมแบ่งปันกันก็ว่ากันไปนะครับ อ่ารายการนี้ครับแปดร้อยบาทครับนี่นะพี่นะมีตาปั๊มแบบนี้เลยนะครับ จับตาปั๊มจะอ่านว่าวัดใหม่อมตะรสนะครับ อ่า ครับรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่สิบครับ อันนี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีนะครับ อันนี้น่าจะเป็น กุเก่านะครับกุเก่านะพี่นะ อ่า นี่จะเป็นรูปเจดีนะครับด้านหลังจะเป็นปั๊มเจดีนะครับ เอามาชมเนื้อหามวลสารกันครับ นี่เก่าๆเลยนะพี่เนาะเก่าๆเลยนะครับเส้นฐานเส้นอะไรคมชัดเลยนะพี่นะ อ่านี่ครับ ด้านหลังนะครับดูด้านหลังกันครับ นี่เป็นตาปั๊มนะครับ วัดเจดีย์ เป็นเจดีย์นะพี่นะ ขอบครับขอบ อ่ารายการที่สิบครับแปดร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> อ่านี่พี่นะเดี๋ยวลงกล้องกันดีกว่าเนาะ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์อีกองค์หนึ่งนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ดูมวลเนื้อหามวลสารกันนะครับ อ่าเนื้อองค์นี้นะพี่นะ จะออกแบบ ตุบตับนิดนึงนะพี่นะ ตุบตับเปียกๆนะครับองค์นี้ อ่าแบบออกแบบแนวแบบเม็ดข้าวสุกโซนเม็ดข้าวสุกอะครับ นี่นี่นะพี่นะ องค์นี้เนื้อสวยจริงๆนะพี่นะองค์นี้เนื้อสวยมากครับ ดูด้านข้างครับ อ่านี่พี่ อ่าดูด้านหลังกันครับ นี่พี่ดูครับ เม็ดขาวๆนะครับแบบ หนึกนุ่มเลยนะพี่นะ โซนแบบนี้นะข้าวออกแบบ เม็ดข้าวขาวๆน้อยๆน้อยๆเนี่ยพี่ อ่ารายการที่สิบเอ็ดครับเอาไปแปดร้อยบาทครับ ไปรายการที่สิบสองนะครับ อ่าเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่นะนานๆจะมีให้เห็นเนาะนานๆจะมีให้เห็นนะครับ รู้สึกว่า อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สองของช่องนะพี่นะที่มีสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ที่มาแบ่งปันพวกพี่ๆกันนะ อ่าองค์นี้รายละเอียดครบชัดเจนเลยนะพี่นะรายละเอียดครบชัดเจนเลยนะครับ อ่าดูนะครับ นี่เป็นหมอนหรือเปล่าครับน่าจะเป็นหมอนนะครับ นี่นะเส้นสังคติพี่ใบหน้าชัดแจ๋วเลยนะพี่นะนี่นี่ นานๆจะมีมาแบ่งปันพวกพี่ๆกันนะครับใครไวใครได้นะครับอ่า นี่ครับเส้นมือคมๆเลยพี่นะ ใครไวใครได้เนาะพี่เนาะ ตามกติกากันครับ อ่าด้านหลังนะครับด้านหลัง อือหือ ดูความเก่านะพี่นะดูความเก่าของเนื้อนะครับ อ่าครับ รายการที่สิบสองนะครับขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสามครับ อ่าอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะพี่นะเดี๋ยวนิมนต์ท่านออกมาก่อนนะครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะพี่นะเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับรายการนี้นะ ขอนิมนต์ท่านออกมาแป๊บนึง อ่ามาละ นิมนต์ท่านออกมาแล้วครับ มาชมความสวยความเก่ากันเลยนะพี่เนาะ อ่าองค์นี้รู้สึกจะมีการปิดทองมาเล็กน้อยนะพี่นะ ปิดทองมาเล็กน้อย อ่าพิมพ์เส้นได้เขาจะแบบเป็นเส้นเส้นซุ้มจะเล็กๆแบบนี้นะพี่นะ เส้นฐานอะไรนี้จะแบบดูแบบเล็กๆนะครับ เขาเลยเรียกว่าพิมพ์เส้นได้นะครับ เล็กเหมือนเส้นได้ประมาณนี้นะครับ อ่าดูขอบครับดูขอบ เนื้อเก่านะพี่นะเนื้อเก่านะครับตรงนี้ อ่า ครับดูด้านหลังครับ ดูไม่ทันยังไงทักมาทางไลน์ได้เนาะพี่เนาะอ่ารายการที่สิบสามครับ แปดร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะพี่ อ่าอันนี้จะออกแบบโซนแบบ เข้าสุกนะพี่นะแบบโซนแบบมีเม็ดขาวๆเนาะ อ่าขาวยังไงเดี๋ยวมาชมกันเลยนะพี่นะ นี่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  เดี๋ยวองค์นี้ต้องเทียบตำราให้ดูอีกแล้วนะพี่เนาะ เทียบตำราให้ดูเลยครับองค์นี้ สวยจริงๆนะพี่เนาะหามาแบ่งปันเลยนะครับ ขออนุญาตนะพี่เนาะส่องใหม่ส่องใหม่ มันไม่โฟกัส อ่าเชิญรับชมกันดูก่อนเลยนะพี่เนาะ นี่นี่นี่ อ่าด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับ นี่มีรอยปีด้วยนะครับ มีรอยปีด้วยมีรอยปีแยกด้วยครับ อ่าชมด้านหลังกันครับ อ่า อ่านี่นะพี่นะรายการนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดตำราแป๊บหนึ่งเนาะ อยากให้พี่ได้เห็นรูปชัดๆกันเลย เนื้อจะออกโซน โซนแบบไหนนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวอดใจรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวหาหารูปก่อนนะครับ สักครู่นะครับ อ่ะเจอละ อ่า นี่นะพี่นะ อ่า สังเกตนะพี่นะ จะมีเม็ดขาวๆนะครับ เดี๋ยวซูมให้ อ่า พี่ พี่จำตรงนี้ไว้นะครับ อ่า เราซูมให้ดูกันใหม่ครับ อ่า นี่นะพี่นะ แต่จะเป็น แต่เม็ดมันจะเล็กหน่อยนะครับ อ่า ดูสีขาวๆแบบออกนวลๆเลยนะพี่นะ ขาวๆนวลๆเลยนะครับ อ่า รายการที่ สิบสี่ครับ แปดร้อยบาทครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ อ่า นี่อยู่ในกรอบเลยนะพี่นะ อยู่ในกรอบพร้อมขึ้นคอนะครับ อยู่ในกรอบพร้อมขึ้นคอนะครับ เดี๋ยวอยากให้พี่เห็นชัดๆ เดี๋ยวต้องนิมนต์ท่านออกมาก่อนนะครับ สักครู่นะครับ สักครู่ อ่า อ้าว ตรงนี้เขาเลี่ยมแบบกันน้ำมาเลยพี่นะ ตรงนี้แบบเขาเลี่ยมแบบกันน้ำมาเลยนะครับ เออ เราก็คิดว่าจะ <laughs> แกะได้นะครับ อ่า เดี๋ยว ส่องกันส่องเลยนะพี่เนาะ ตรงนี้ได้เลี่ยมกันน้ำพร้อมขึ้นคอเลยนะครับ เนื้อสวยๆเลยนะพี่นะ อ่า นี่นะครับ อยากซูมแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า อ่า รายการที่ สิบห้านะครับ รายการสุดท้ายนะครับ รายการนี้ เม็ดเนื้อหามวลสารมีให้เห็นนะพี่นะเนื้อหามวลสารมีให้เห็นนะครับ อ่านี่ครับ ครับดูด้านหลังกันครับ ออกโซนแบบหนึกนุ่มเลยนะพี่นะแบบนี้นะครับ โซนแบบหนึกนุ่มเลยนะครับมีเม็ดขาวๆด้วยนะครับน่าจะเป็นเม็ดข้าวสุกนะ อ่าเม็ดดำๆนะพี่เนาะมีนะครับ อ่ารายการที่สิบห้านะครับเอาไปแปดร้อยบาทครับ <coughs> อ่าขอฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงเนาะ ครับถ้าหากสนใจนะพี่เนาะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับอ่าร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับรองว่าพระถึงมือพวกพี่ๆทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับครับถ้าหากพวกพี่ๆนะครับชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับอ่าจะไม่พลาด คลิป แบ่งปันสมเด็จนะครับอ่าทางช่องเราจะมีมาให้แบบนี้กันทุกวันเลยนะครับ อ่า อี พี นี้ก็ขอเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ